งานที่โชว์ศักยภาพของ อุตสาหกรรมเรานะทั้งภาพรวมทั้งหมดนะครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทั้งในเรื่องของตัวภาคธุรกิจแล้วก็เรื่องที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับคนดูได้โดยทั่วไปนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะจัดงานที่เหมือนกับว่าโชว์ทีมชาติ อันนี้เราเรียกว่าทีมชาติทีมชาตินี่มีทุกด้านทั้งภาครัฐนะทั้งสมาคมวิชาชีพต่างๆบริษัทต่างๆองค์กรต่างๆแล้วก็มีข้างหลังเนี่ยอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ไฟเท่าที่เห็นนะครับมีจัด pavilion เพื่อโชว์ศักยภาพนะครับของละครไทยซีรีส์ไทยนะภาพยนตร์ไทย นะรวมไปถึงด้าน IP ซึ่งวันนี้เราเลือกมา3เรื่องหลักๆจะมีแม่นาคมีชัตเตอร์แล้วก็มีธี่หยดนะครับผมที่มาทำเป็นบ้านผีสิงที่ คิวที่เป็นออนไลน์นะฮะ 6,000 คนต่อวันเต็มทุกวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เต็มแล้วนะฮะผ่านเว็บ theconcert.com แต่ Walk in ยังมีพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีเนี่ย 4 Eve เจอ 4 King ก็เป็นเสวนา มีทั้งเสวนาอบรมนะฮะที่ทำร่วมกับ Netflix Partner นะครับผมแล้วก็มีอีกกิจกรรมโชว์ตัว fan meet มีกิจกรรมอื่นๆเยอะมากต้องใช้คำว่าเยอะเยอะสุดๆเลย
วัตถุประสงค์หลักๆในการจัดงานครั้งนี้คือยังไงครับคุณชาย
อยากโชว์ให้เห็นครับเราไม่เคยโชว์ว่าทุกๆด้านของอุตสาหกรรมเราเป็นอย่างไรเราไม่เคย
เออเกิด
นะฮะเราไม่เคยโชว์ว่าทุกๆอย่างที่เรามีนะฮะในอุตสาหกรรมเราหน้าตาเป็นอย่างไรซึ่งงานนี้อาจจะเป็นงานที่ หลายๆคนเดินเข้ามาบอกเฮ้ยงานใหญ่ผมบอกไม่ใช่ยังไม่ใช่นี่คือจุดเริ่มต้น ที่เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราตั้งใจว่า งานนี้จะนำไปสู่การที่เราจะเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางที่จะให้ชาวต่างชาติเข้ามาดูอุตสาหกรรมเรานะฮะทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลังก็จะได้เข้ามาแล้วก็ได้เห็นว่าเราเป็น
งานนี้จะกระตุ้นวงการของเราอุตสาหกรรม
อย่างแรกครับอุตสาหกรรมเราเนี่ยใหญ่ก็จริงนะฮะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเราไม่ค่อยได้เห็นกันว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยมีศักยภาพยังไงบ้างฝ่ายกล้องไม่เห็นฝ่ายไฟ ด้านสมาคมวิชาชีพไม่ได้เห็นว่าภาคการศึกษาเป็นอย่างไรนะฮะมหาวิทยาลัยทำอะไรบ้างทุกๆคนอาจจะได้มาเจอกันในงานนี้อย่างที่พอเจอกันปุ๊บเราจะเกิด connection ใหม่ๆเกิดความร่วมมือใหม่ๆเกิดการทำงานใหม่ๆขึ้นมานะครับอันนี้คือภาคอุตสาหกรรมอย่างที่สองคือเราไม่เคยเห็นว่า IP ของเรา intellectual properties หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะต่อยอดเป็นอะไรได้แล้วทำให้คนตื่นเต้นและยังสนุกกับมันได้แค่ไหนอยากให้ไปดูในบ้านผีสิงนะฮะเราทำเป็น immersive technology ที่แบบใหญ่มากเป็นโดมแบบ Sphere ที่ลาสเวกัสแต่เป็นโดมขนาดย่อมลงมานะฮะที่สามารถดู360องศาดูบนดูได้ทุกจุดอย่างเงี้ยครับก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีภาพยนตร์มาทำงาน กับงานที่ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยพอเรื่องดีแล้วใช้เทคโนโลยีได้ถูกต้องเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้ไปถึงขนาดไหนนะฮะต่อมาคือเรื่องของเสวนาแฟนมีตนะฮะเราจะได้เจอดารานักแสดงนะฮะคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเราในเบื้องหน้าทั้งมาพูดคุยให้ความรู้2คือมาจะทำกิจกรรมมาโชว์ตัวมาเล่นการแสดงต่างๆให้เราเห็นกันนะใกล้ชิดเวทีใกล้มากตรงนี้เองนะครับผมก็เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันรวมอยู่เพื่อที่จะให้เห็นว่าอุตสาหกรรมเราเจ๋งเท่เก่งแค่ไหนครับ
เหมือนว่าจะเปิดสนามให้คนต่างชาติเห็นว่าบ้านเราคือมันมีของ
ใช่ครับ ปีนี้เปิดให้คนเรา เราไม่ได้บอกว่าคนต่างชาติไม่ได้มาไม่ได้นะแต่ว่าปีนี้เราเน้นว่าให้คนไทยเห็นกันก่อนให้เราพวกเรากันเองเห็นกันก่อนว่าการถ้าเราร่วมมือกันแล้วอ่ะจะได้งานแบบไหน
อืม
ซึ่งเดินเข้ามาวันนี้จะเห็นเลยว่ามันประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังงานยังไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาเลยว่าอุตสาหกรรมเรามารวมตัวกันได้จริงเราร่วมมือกันได้จริงนะเพราะเราไม่เคยร่วมมือกันแบบนี้มาก่อนนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เรารวมตัวกันได้ขนาดนี้แล้วจากตรงนี้เราจะต่อยอดไปสู่การทำให้คนอื่นๆในต่างชาติเห็นครับ
คนชอบมองว่าคนไทยเก่งหลายด้านเก่งด้านโน้นด้านนี้แต่ไม่เคยเห็นว่าเก่งแล้วมันเก่งจริงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็มาดูที่งานครับเราจะเห็นเลยว่างานอย่างเช่นเนี่ยสมาคมแอนิเมชันบูธข้างหลังกล้องนี้เลยมีโปรเจกต์อะไรที่เขาเคยทำบ้างทำอยู่บ้างและกำลังจะทำนะฮะเราจะได้เห็นว่าบริษัทต่างๆเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างหนังนอกที่เข้ามาถ่ายในเมืองไทยมีอะไรบ้างโครงการต่างๆเนี่ยข้างๆนี่เลยโครงการต่างๆเนี่ย20-30 โครงการที่อยู่ในต่างประเทศที่เราไปมาให้การสนับสนุนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้เห็นพ็อปมีรถอยู่ตรงนี้คันใหญ่ๆเลยนะฮะมีพ็อปที่ใช้ในภาพยนตร์ต่างๆซีรีส์ต่างๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะได้เจอภาครัฐได้เจอภาคเอกชนได้เจอภาคการศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆมีคอร์สอบรมมีคอร์สการเรียนอะไรบ้างปริญญาตรีปริญญาโทเหมือนเป็น open house ไกลๆของทุกมหาวิทยาลัยด้วยทุกอย่างมันรวมอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
เรียกว่ายังต้อนรับกับคนไทยนะคนที่สร้างคอนเทนต์เข้ามาพูดคุยและเจอกันอีกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับก็จะมีพื้นที่ครับเรามีพื้นที่ที่เป็น ลานที่จะให้เรามาพูดคุยกันได้นะฮะเรามีอบรมด้านบนเรามีเสวนาด้านห้องข้างบนก็มีเสวนาอีกหลายห้องเต็มหมดทุกห้องนะครับก็จองตอนนี้เต็มหมดตอนนี้งานที่เป็นงานจองทั้งหมดเต็มแน่นเลยครับ
ตอนนี้อุตสาหกรรมบันเทิงเราเป็นยังไงบ้างครับปีนี้
เออ
ก็
ภาพยนตร์
เออ
ซีรีส์อะไรยังไงบ้างครับ
ภาพยนตร์ในประเทศไทยต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าเรียนตามตรงนะฮะเศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลกทำให้การจับจ่ายใช้สอยน้อยลงนะครับรายได้ ของภาพยนตร์เนี่ยลดลงหมดของทุกเรื่องทั้งไทยและต่างประเทศไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศก็จริงปัญหาคือว่ายิ่งลดเราต้องยิ่งสู้ยิ่งลดเราต้องยิ่งทำงานยิ่งทำโปรเจกต์แต่สิ่งที่สำคัญมากคือเราผลักหนังของเราซีรีส์ของเราไปต่างประเทศได้เยอะ เราสร้างรายได้จากภาษีจากการที่ทำหนังต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยได้เยอะมากๆอันนี้คือเท่าตัวหนึ่งดังนั้นเราก็มี ตัวที่เราจะสู้นะฮะมีเครื่องมือที่เราจะสู้เพื่อทำรายได้กลับเข้ามาในรัฐกลับเข้ามาให้กับตัวอุตสาหกรรมกลับเข้ามาให้คนทำงานด้วยครับผม
อยากให้ฝาก
ฝากหน่อยอ่ะ
สำหรับใครที่สนใจงาน
ครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับงาน TCX Thai Content Experience นะครับเป็นงาน <coughs> ที่รวมทุกๆอย่างจริงๆเกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันนะฮะอนุกรรมการทุกคนอยู่ บริษัททุกบริษัทแทบจะทุกบริษัทใหญ่ๆอยู่กันหมดเลยเดินเข้ามาดูเข้ามาชมหรือถ้าใครอยากหาโอกาสทางด้านรายได้อยากฝึกงานอยากจะดูคอร์สที่จะเรียนหรืออะไรก็ตามแต่งานนี้งานเดียวครบจบหมดครับ
โอเคขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
มาก
ผมขอบพระคุณมากทุกท่านขอบพระคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
ับ
ขอภาพนี้